Yo what's up man สวัสดีเพื่อนๆชาว ROV ทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับ Razer m e s s e อีกครั้งหนึงนะฮะ วันนี้ผมจะเล่น support ชื่อว่า Grakk นะฮะผมโซ่มรณะนะครับผม โดดสะพานมาแล้วเราก็มารอเลยนะจ๊ะ มาแด้มาแด้ มึงโดดมามึงโดดมากูดึงปั๊บเขาให้ เสียไหมเสียชีวีไหมโอ้ย flicker ทัน มึง นี่โซ่มรณะมันคือสะพานอันตรายนะครับโดดมาไม่ดูอีลาค่าอีลงอะไรก็จะตายนะฮะ ดึงมาอีกรอบนึงมึงเสียชีวิตไหม ยังไงเอาดิเอาดิเพื่อน มันต้องอย่างนี้ ทีมกูนี่มันโหด มันต้องโหด มาดักเลยครับผม เราเป็นแท้งนะฮะเราไม่ต้องห่วงครับยังไงเราเป็นแนวหน้าเพื่อนเราตายยังไงก็ เราไม่ได้เจตนาแจกนะครับผม คือเราต้องการมาป่วนนะครับ เฮ้ย ตัวฟาร์มยังไม่มาทีวะ มาเด้ มาสักทีเอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยดึงแม่งเลย <laughs> เฮ้ยโอ้โหเพื่อน โอ้กู flicker ไม่ทันโดน slow ว่ะ เอ้ยรับกูหน่อยดิเพื่อนโอ้โหแม่งมาดูมัน เอาเข้าไป มันแค้นกูขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันเจ็บใจนี่ เอาซะแบบไม่ต้องเกิดเลย4ตัวลุม ทั้ง slow ทั้ง stun ไม่เป็นไร เกมมันยังไม่จบหรอกมันเพิ่งจะเวล2เอง เฮ้ยมันมาแล้วว่ะซุนหงอคงมาอีกแล้วว่ะเฮ้ยเพื่อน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 เติมหน่อยครับเติมหน่อยครับผม ดึงมาแล้วเนี่ยใส่แม่งเลยอุ้ย แมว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 เดี๋ยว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  ติดแวนนี่เนี่ยมันสตันผมได้นะครับผม เนี่ยมันตีโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะเฮ้ยโอ้โหเพื่อน กูไม่รู้จะทำยังไงช่วยมึงแล้วเพื่อน กูจะดับอนาถอีกตัวนึงวะเนี่ยเฮ้ย save ไปก่อน save ไปก่อนเพื่อให้มันกันป้อมได้นะครับผม แหมเมื่อกี้สลิมมาไวหน่อยนะจะ ดึงมาดิเดินปั๊บเขาให้เอาดิเพื่อนเอาดิกูจะตายแล้วเนี่ยเพื่อน เล่นมัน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  นั่นแหละนั่นแหละแล้วมึงก็โดนมันเล่นทีนึง หายกันถือว่าหายกันไม่เป็นไรตอนนี้สกอร์เท่า 3-3 warp กลับบ้านก่อนเพื่อน อยู่ดีๆนะจ๊ะ carry จ๋า ตามสูตร ออกรองเท้ากันสถานะไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ฮะเช่ ฮะเช่ เฮ้ยเดี๋ยวพิมพ์บอกเพื่อนก่อน มันออกของลมกูทำไมวะเนี่ย เฮ้ยวีล่าเนี่ยมันจะให้มันเล่นลมซะดิมั้ง เฮ้ยฝั่งมันเนี่ยมันสดจริงๆนะไอแวนเฮลซิงเนี่ย มาดูกันว่าเกมนี้กูจะแจกหรือว่ากูจะโหด ฆ่าได้ไม่ได้คิวได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเราเล่น support เราเล่นแท้งนะครับผม เรามีหน้าที่ยืนให้เพื่อน เฮ้ยมันโยนมาอีกแล้วโอ้โหเรียบร้อยกูเอาอีกแล้ว เอ้ยหายไปในพริบตา ulti ลอริออนนี่มันน่ารำคาญจริงๆนะ เอาเว้ยเพื่อน สู้ๆว่ะ ไอแวนมาดิ มาดิเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอสูตร pro player เข้าไป flicker ดึงเป็นไง ใครดูไม่ทันกดกลับย้อนไปดูได้นะจ๊ะ flicker ดึงเลยจ้าอย่างโหดอย่างโหด โทษฐานที่มันป่วนดีนัก ยังเถื่อนยังเถื่อนเลย flicker ดึงยังไง เอาละเราต้องเดินลมแล้วครับผมบนโดนกดดันอยู่นะครับ สิ่งที่ต้องตามล่า กูจะล่าไอ้ซุนหงอคงเขาหน่อย หรือพี่ลิงของเรานั่นเอง เฮ้ยเพื่อน เกมนี้เราจะเสียเปรียบไม่ได้นะเว้ย ยังไงกันวะเนี่ย อีลอริออนนี่ skill มันน่ารำคาญนะเนี่ยจุ๊เจ๊จุ๊เจ๊ตอดไปตอดมาดึงแม่งเลยไม่มีว่ะ ว้าวไปทิ้งอ้าวสลิมไปล่างเก็บได้เว้ย ล้างเลนไปก่อนนะเพื่อน ไอ้แวนนี่มันแบบ อยากจะแหลมเหลือเกินเอาดึงคีบมาอีกแล้ว โอ้มันมาเยอะมันมาเยอะมันมาเยอะเพื่อน โอ้ย โอ้โหเล่นยากแล้วว่าเกมเนี้ย เอาบวกแม่งเข้าไป ใส่แม่งหนักๆนั่นแหละ ใส่แม่งหนักๆเพื่อน เอาดิได้ เฮ้ย ทีมเราแม่งก็โหดเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ยวีล่าแม่งมีประโยชน์แล้วว่าตอนเนี้ย มันต้องอย่างนี้ดิวะเล่นกันมันนั่งให้รู้มือให้มันรู้ไปเลย หัวขาดเดี๋ยว เพื่อนมาเติมไวๆหน่อย กูจะดูดแม่งให้ กูต้องมาเคลียร์เลนเองเนี่ยนะ กูเล่น Rov:Grakk กูต้องมาเคลียร์เลนเนี่ยนะเพื่อน ไม่เป็นไรกูก็ได้ตังค์ไป เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอวะ ตกใจหมดเลย เล่นต่อ มึงอยู่ไหนกันเนี่ยสรุปมึงจะเอาบนเอาล่างเอากลางกันยังไงวะเนี่ย ฮะ สอนกูหน่อยดิเดี๋ยวกูจะดึงให้งามๆเลย เอ้ยมันจะเหวี่ยงไงเว้ยมันจะเหวี่ยงไงเว้ยมันจะเหวี่ยง skill แก อย่านะมึงกูดึงแม่งเลยไม่โดนอีกแล้ว เอ้ย หมดละมั้งกูทีม กูต้องทำยังไงเนี่ย กูไม่เคลียร์แม่งแล้วเลนดึงแวนมาแม่งเลยเฮ้ยเพื่อนซ้อนกูเออเล่นมัน มันต้องอย่างนี้ เล่นกับ Rov:Grakk มันต้องมีคนซ้อนนะครับผม ดึงมาแล้วเพื่อนจะได้ลุมกระทืบนะครับ เพื่อนต้องเข้าใจด้วยนะจ๊ะ ดึงมาแล้วต้องมีคนสตันแบบวีล่าแบบนี้แล้วก็ลุมกระทืบมันนะ เฮ้ยวอลขาดมาว่ะอีก7 วิเพื่อน อีก7 วิกูจะดึงเอาแล้ววะทืบสโลไปดีแดก ไปคุยกับร่างมะม่วงนะจ๊ะ ผู้แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองกูกำลังดูแลตัวเองอยู่ตอนเนี้ยแม่งเอ้ยเลวจริงๆ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ เปิดแมปไปทิ้งเห็นลิงเดินมาอู้ยดึงไม่โดนเฮ้ยทำไมกูว่าวจังวะ ชอบว่าวเรื่องไงไม่รู้เฮ้ยมาดิมึงแหลมมาดิกูจะดึงแม่งเลยโซ่มรณะรู้จักเปล่า โซ่มรณะ ดึงแบบ GPS โอ้โห GPS กูยังต้องพัฒนาอีกหลายขั้นเลยว่ะ ขอโทษเพื่อน ถอยมาก่อน โซนมาก่อนโซนมาก่อน รอแบบดึงจังหวะจังๆจะแบบนี้แหละถ้าดึงอ่ะดูด เฮ้ยยื้ยมันมาแล้วเพื่อน ดึงมากระทืบเพื่อนเรา เป็นธรรมดา มีตัวเปิดก็ต้องมีตัวตาม เปิดไปดิ นี่มันเดินนำกูเลยเว้ยตัวนี้เว้ย ไม่ธรรมดาเนี่ย ดาบสีทองมาเลยมึง อันนะ โตโล่ไปป่วนเพื่อน เฮ้ยแวนโอ้โห flicker มาอู้หู ตายตายกูกำลังเขินเลยเว้ยเฮ้ย เมื่อกี้กูดึงไม่โดนกำลังเขินนะดึงดักไงแบบว่ามันวิ่งมาแล้วติดโซ่อะไรเงี้ยไม่ได้กะดึงมา ดึงแล้วให้มันวิ่งมาติดโซ่อะไรเงี้ยกูดึง ขี่ม้าหนี เอาดิไม่รอดหรอก ม้าแม่งไม่เชื่องไง <laughs> ตูดึงหนีลิงไม่ได้ตีฟ้านะจ๊ะ เอาเว้ยเพื่อนเอามันเอามันโอ้โห อ้าวจ้าที่รักโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วจัดมันจัดมันจัดมัน เอาโตโลดูด เฮ้ย โอ้โหดูดไม่โดนเรียบร้อยเฮ้ย โอ้โหเพื่อนหนีเลยหนีเลย กูยอมตายให้ดินกบหน้าเอง ไม่เป็นไรหรอก กูจะยอมตายให้ดินกบหน้าดีกว่าอยู่อย่างเสียศักดิ์ศรี ลุยกันต่อไม่รอแล้วนะ จัดมันเพื่อน ต่อไปนี้พี่จะเดินแบบรอบคอบ ยืนกับวีล่าเราดึงมาวีล่าสตัน แบบนี้เลยจ้านี่ดูด <coughs> มันต้องเล่นแบบนี้ มันต้องเล่นแบบนี้ ใช้ฮีโร่ให้คุ้มค่า คอมโบร่วมกันเอาเว้ยเอาเว้ย มันต้องมีตัวหลงเนี่ยวอลขาดเนี่ยเอาแล้วเนี่ยดักแม่งเลยเพื่อน ดักแม่งเลย เอ้ยลิงมากูดึงลิงมากดเปิดแมปดูด เรียบร้อย <laughs> นี่ครับผม skill แบบป่วนๆเลยนะจ๊ะ เฮ้ยกูไม่ให้เพื่อนมึงด้วย ดึง buff ฟ้ามังกรตีนเล่นๆเราตัวเราเริ่มเก่าแล้วครับผม เราจะไม่กลัวใครแล้วนะครับเพราะว่าของเริ่มมีแกร็กดูเลือดเด็ดดูเลือดอย่างกับบาร์โค้ด โอ้ยดึงไม่โดนกะดึงแบบ GPS เลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ไม่ธรรมดา เพราะว่าใส่ไข่2ฟอง ดึงมาดิจัดมันแม่งเลยเพื่อน เรามีแนวหน้าแนวหลังเว้ยเราใช้ฮีโร่เป็นประโยชน์ สลิม late game ก็รู้กันอยู่นะครับใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูคลิปผมนะครับสลิมนะฮะ ตอนนี้เราจะไม่กลัวใครแล้วเราจะเดินแบบปั่นๆป่วนๆนะครับผมแย่ประสาท เราจะเขย่ามันเข้าไปครับ เขย่าประสาทมันครับผม อันแน่อันแน่จะวางกันติจะยกเหรอ เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนเครือข่ายใหม่แล้วเฮียโซ่กูเนี่ย GPS ของปลอมอ้าวลิงจ๋า ดึงไม่โดนแต่จังหวะนี้ flicker ดูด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  เอาเว้ยเอาเว้ยโหต้นเกมอย่างเก๋าไอ้แวน มึงต้องเปลี่ยนชื่อแล้วมึงชื่อแวนชื่อเวนไอ้เวนเอ้ย เปลี่ยนชื่อใหม่ได้แล้ว เอาดิเอาดิเอาดิทืบมัน ทืบมันดิเพื่อน เออ เอาเว้ยเอาเว้ยเอออย่าให้มันรอด อยากให้มันรอดแม้แต่ตัวเดียว เล่นมันนั่นแหละเออ ติดม้าเหรอนี่มึงติดม้าเหรอมึงต้องโดนลงโทษ <laughs> ชนะแบบใสๆ อีกตัวติดไม้อีกตัวชอบหายตัวหายหัวไอ้เวนดูดแม่งเลย เป็นไงครับ เล่น Grakk ก็ต้องมี combo กับเพื่อนนะครับผมยืนตัวเดียวยืนไม่ได้หรอก <laughs> ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมเล่น support tank นะครับผมชนะมาแล้ว 5 ครั้งนะจ๊ะ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Razer Mr. J ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจมากเลย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ